สวัสดีครับ มาเจอกับช่องสำราญบ้านนาเชคเช่นเดิมคือเก่า คือเก่าบอนเดิมเพจเดิมคือเก่าเด้อช่องเดิม ช่องแอปแดง อัปเดตกับข้าวสู่เบิงสู่ฟังนี่ที่ผ่านไปเมื่อกี้ก็จะเป็นแหนมหมูก้อนละสิบบาท ส่วนนี้ก็จะเป็นทีเด็ดของตัวกระผมเลยนี่แซ่บแซ่บนึ่งปลา อืมนึ่งปลาใส่ใบแมงลัก หรือภาษาอีสานเขาเรียกว่าผักอีตูนี่แซ่บๆก็จะเป็นปลาดุกอืมปลาดุกแล้วก็มีน้องหวายอืมมีผักกาดขาวผักกาดขาวผักกาดขาวนี่ต้องใส่ทีหลังชาวบ้านเขาเพราะว่ามันอ่อน แล้วก็มีแหนมปลาดุกที่สั่งจากออนไลน์มาไม่ตรงปก ที่สั่งนี่เป็นตัว แต่ที่เขาเอามานี่เขาสับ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 ไม่ตรงปก ไม่อยากจะบอกว่าเพจไหน แต่ถ้าเห็นคลิปของผมก็อย่าหาทำอีกเด้อ ไม่ตรงปก เลอะเทอะ ไม่ได้แพงหรอก ร้อยห้าสิบบาท ฝากไว้อ่ะขออนุญาตบ่นหน่อย โอเคครับ หลังจากเรียบร้อยแล้วที่นึ่งเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นผักนึ่ง แยกมาใส่ถ้วยอีกหนึ่งใบ ข้าวเหนียว อืม ข้าวเหนียวอีกสองกระสอบนะครับ นี่ เดี๋ยวเราอีกสองกระสอบ อ่ะ จัดไปทีเด็ด อืม ภาพทีเด็ดของเรา นี่คือที่เราเอาไปนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นแหนมปลาดุก แต่มันไม่ตรงปก ไอ้ที่บดไปเมื่อกี้ ธรรมดามันเป็นตัวแต่มันมาอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร ร้อยห้าสิบบาท นั่นก็จะเป็นปลาเน่น ปลาเน่นปลาดุก แล้วก็มีแหนม แหนมไม่ได้นึ่งนะครับ แหนมแกะใบตองเฉยๆ อันนี้ก็เป็นปลาเน่น ปลาเน่นหมักแล้วก็ตากแดด เขาขายจานละห้าสิบบาท ตลาดนัดวัดโคก อ่า ที่น้องอยู่ กับข้าวก็จะประมาณนี้ แต่ไม่ตรงปกตรงที่ออนไลน์แหละ อื้อหือ ขอบ่นหน่อย เดี๋ยวไม่ ถ้าทำกับคนอื่น ถ้าเขาเม้นมาในเพจหรือไอ้ช่องของน้องนะ เดี๋ยวจะจัดให้สักหน่อย โกหกลูกค้า นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ อืม แซ่บๆ สไตล์เรา ชอบแบบไหนเราก็กินแบบนั้น โอเค โอเค ฝากไว้ครับผม หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจกันขอบคุณครับ